สวัสดีครับผม Daypresso นะครับ ตอนนี้จะมาสาธิตชงชานะครับ สูตรอันนี้สูตรวิธีปฏิบัติจริงขายจริงเลยนะครับกับในตำราที่ผมให้ไปในเป็นสูตรตำราเราเราดูเพื่อให้รู้ว่าเวลาเขาถามว่าได้เท่าไหร่อะไรไงผสมส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ว่าเวลาภาคปฏิบัติจริงอย่างนี้นะครับใช้ ชา หกช้อนโต๊ะหรือช้อนช็อตก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำร้อนสี่กระบวยเอ่อสี่กระบวย ชาหกช้อนน้ำร้อนสี่นะครับ เนี่ยผมมาชงให้ดูเลยแล้วกัน ในส่วนตัวนี้มันใช้ผมใช้สามช้อนนะก็คือครึ่งหนึ่งของสูตรเมื่อกี้ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ กลุกไปกลุกมาหรือต้มก็ได้ครับแล้วแต่นะครับตัวนี้ในเครื่องในในส่วนของเครื่องก็หลากหลายกันไป ใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ให้ได้ชาออกมาก็แล้วกัน ไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องเรื่องเครื่องนะฮะ โอเค แล้วก็ใส่น้ำร้อนนะ เราใช้สองกระบวยนะ เดี๋ยวเราก่อนรอบนึง หอมเลยนะ ใช้วิธีอัดนะจะออกมา เข้มนิดนึง เดี๋ยวผมจะสลับทีนึงให้เห็นยังไง นะฮะในฟองนะเข้มข้น ก็แล้วแต่ระบบไปครับของระบบที่นั่นหน่อยก็ทำให้ชาเข้มข้นขึ้นหน่อย มันออกมาหมดไง เดี๋ยวผมจะเทน้ำให้ดูนะครับหลังจากที่ผมชงเสร็จแล้วว่าน้ำนี่ยังจะยังเข้มอยู่อีกไหม เอ่อกากที่เหลือจากที่เราชงแล้วอ่ะมันจะเข้มอยู่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมขอเทใส่นี่ก่อนนะ นี่หัวเชื้อแล้วเนี่ย เดี๋ยวระหว่างนี้ให้ดูนี่ก่อน นี่ก็เป็นคำถามปัญหาหนึ่งว่าทำไม ชาเขาถึงห้ามแช่ครับ ก็ใส่ดู เนี่ย มันจะมีออกมาเป็นน้ำแล้วก็จางๆแล้ว สีสันรสชาติจะไม่ได้แล้วนะฮะ นี่ฮะมันจางเลยนะ ที่ผมดูสดๆนะถ้าเป็นวิดีโอนี่มันคงจะเข้มอยู่แต่ว่ารสชาติจะไม่มีแล้วนะ โอเคนี่จบนะ เดี๋ยวทำชงนี่เลย ได้กี่แก้วเนี่ย ปกติถ้าคนขายนี่ผมจะนี่นี่ใช้ช้อนนี่ตักนะเป็นช้อนสแตนเลสนะ นี่ฮะ ก็กี่แก้วเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูด้วยว่ากี่แก้วผมก็ยังไม่เคยทำ จะแบบให้ดูจริงๆจังๆ ใส่นี่เลยครับสามแล้วนะสามแก้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่เลย สามแก้ว โอเคตีว่าได้สี่แก้วครับ สี่แก้ว ทุนทุนเท่าไหร่ก็ลองดูนะนี่เหลือนิดเดียวเขาตีว่าสี่แก้วแล้วกัน อืม สี่แก้วเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูด้วย อ๋อ พอดีเลยถ้าสี่แก้วนมเนี่ยฮะนมหนึ่งกระป๋องกระป๋องเล็กนะกระป๋องทั่วไป หนึ่งกระป๋องใช้ได้สี่แก้ว พอดี กับ กับสูตรนี้ฮะ ก็จะได้สี่แก้วนะ นมกระป๋องหนึ่งอ่ะใส่ถุงนะแต่ถ้าใส่แก้วก็ได้เยอะอยู่มั้งห้าถึงหกแก้วแหละถ้าว่าใส่เอ่อ ใส่กับขวดกระดาษอะกระป๋องอะมันจะได้เยอะหน่อยเพราะเราใช้น้ำน้อยหน่อย เนี่ย เดี๋ยว มีฟองนมให้ดูด้วยเลย นี่ ถ้าทำชาชักถ้าเราชักไม่เป็นเราใช้ตัวนี้ได้นะ อ่าเดี๋ยวมาชักให้เลย ใส่แก้วอย่างนี้นะเพราะว่าฟองมันจะขึ้นอีก เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดว่าท่านชอบแบบนี้ท่านใช้แก้วที่ชงเลยนะและสไตล์นี้นะแล้วก็เพราะว่ามันจะชงใช้ใช้ทีเดียวเลยแก้วเดียวเลย เนี่ยตีฟองนม อืม เครื่องผมไม่ไม่ได้ชาร์จแล้วแรงไม่มี เออเนี่ยทำชาชัก เพื่อให้มันหอมนุ่มขึ้นครับเวลาเราดื่มปั๊บเนี่ยมันจะนุ่มลิ้น ก็หอมขึ้นใช่ไหมฟอง ทีนี้ ผมไม่ใส่อะไรนะ ครีมเทียมนะสูตรทุกทุกตัวของผมนี่จะไม่ใส่ครีมเทียมไม่ตั้งกาแฟสดชาเขียว หรือ กาแฟโบราณก็ไม่ใส่ ครีมเทียมนะครับเนี่ยฟอง หรือบางทีเราเทใส่ขวดใส่แก้วให้เขาแล้วใช่ป่ะเราก็ปั๊มนม หรือจะปั๊มกับตัวนี้อีกทีอันนี้ไปแช่น้ำปั่นในน้ำร้อนนะครับนิดนึงแล้วก็มาปั่นใน ปั่นกับ นมสด นมสดต้องร้อนนมสดใช่นมสดใน ในรางน้ำแข็งนะที่เราออกมาเราใส่แค่แบบนี้ก็ได้แล้วก็ปั่นนิดนึง เรามาตบหน้าแต่งหน้าสวยนิดนึงก็โอเคแล้วนะ หอมด้วยใช้ของแท้เลยนะมันก็ใช้ได้รสชาติ ทำไมถึงผมว่าไม่ใช่ครีมเทียมเพราะว่ามันจะได้กลิ่นของกาชากาแฟออกมาเต็มๆเลยครับมันจะได้ไม่เอาตัวอื่นมากลบกลิ่นนะ เนี่ยลองชิมดูรสชาติ โอเค ก็ลองทำดูนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ